น้องเก่ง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  <laughs> อ่ะน้องเก่ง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  <laughs> น้องเก่งน้องมองตามแล้วน้องก็จับด้วย น้องเก่ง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  <laughs> อ่ะน้องเก่ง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  <laughs> อุ้ยอุ้ย โอ้โชว์พ่อเลยโชว์พ่อเลยอ่ะโชว์พ่อเลยอ่ะโชว์พ่อเลยอืออ่ะอืออ่ะอืออือ อ่ะกินพุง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 อ่ะกินพุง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 เด็กคนนี้อ่ะกินพุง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 เด็กคนนี้อ่ะเด็กคนนี้เด็กคนนี้เด็กคนนี้อ่ะหอมแก้มเด็กคนนี้อ่ะลูบหัวเด็กคนนี้อ่ะจับมือเด็กคนนี้อ่ะ ใช่ไหม บาจีปะเนี่ย
ชอบมองกล้องมาก
หมู หมู ลูกเราบาจีปะเนี่ย ชอบมองกล้องมาก มือก็เล่นนะมือก็เล่นพี่โคย่าแต่ตามองกล้องพ่อมันเก่งจริงๆมันเก่งจริงๆเลย มันเก่งจริงๆเลยอ่ะมันเก่งจริงๆเลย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 